สบายดีสบายดีมาทุกคู่ทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับช่องดิมดาสาวน้อยล้องชาน มื้อนี้น้องดิมกับน้องดากะสิพาทุกคนมาช่วยพ่อแลวยักไข่มดส้มเนาะ เพิ่นพอแล้วไปเพิ่นแล้วทุกคน
แบบอันฮังมดส้มนี่นะคนแบบ พ่อน้องดิมมาเห็นเนาะ ตอนที่พ่อน้องดิมมาหาตัวงัวนี่แหละ แล้วพ่อน้องดิมเห็น แล้วพ่อน้องดิมก็ว่า เออ มายัก ยักนี่น้องดิมบ่ฮู้ยักเนาะ เพราะตัวมดหลาย ยังบ่ได้เฮียนยักจักเทื่อเนาะ
ทุกคน เป็นหยังตัวงัวแล่นคือมักเอาหางขึ้น
แล้วน้องดิมก็สิมาแบบให้ทุกคนเบิ่งพ่อน้องดิมยักเนาะ พ่อน้องดิมบ่ฮู้ยักนะคะ น้องดิมไม่รู้
อุ้ย ตกใจ
นี่ เอาบ่มีใช่บ่
คนมายักเอาก่อนแล้ว
อ้าว
แล้วคนมายักเอาแล้วมันเหลือตั้งแต่มีแต่มด มีอันไข่น้อยๆนะ มันมีบ่ได้
เบิ่ง บ่ ว่าพ่อบ่มีเลย เห็นแต่ตัวมด
เห็นคนมายักก่อนแล้วนะ
เห็นแต่ตัวมด
ว่ามีตัวมดเนาะ
นั่นแหละ
มีแต่ตัวมด บ่มีตัวลูกเลย ก็คือมดมันกัดเจ็บนะ
เจ็บทั้งเจ็บทั้งอันแซ่บแหละ
เอาเข้ามาจ้ำแม่ทุกคนแซ่บนะ
โอ้ย บ่ได้สันทีมื้อนี้
เนาะ
ป้ามีแต่ตัวมด
จักสิซอกทางไหม
นี่พ่อลูกเห็นทางอยู่ฟากพุ้นเด้อพ่อ
ทางไหน
ฟากพุ้นน่ะ พี่แม่ลูกย่างมาลูกเห็น
นี่มีแต่ไข่น้อย
เมื่อกี้ย่างแถวนี้เราเห็นแถวเทิงนะ
น้อยที่น้อยบ่มีจ้ะ
ใส่วะ เมื่อกี้ย่างมายังเห็นอยู่นะ หายไปใส่วะ เฮ้ย ปานว่าหายตู้เลยพ่อ
นี่นี่นี่
ฮะ
เอ้ย นี่นี่พ่อดิ
เดี๋ยวสิเอามา
นะ
โอ้ย น้อยๆ นี่ก็สิมีใช่บ่ มาลองเบิ่งมา
มา
มีบ่มีก็ลองเบิ่งมา
คือพายเต็มจ้ะ
ได้เบิ่งกันให้พ่อ เดี๋ยวจะตัวงัวสิกิน อุ้ยอุ้ย
เอา เราลุ้นนำกันว่าสิมีบ่เนี่ย
แม่นทุกคน รอดู
บึดบึดบึด ได้มีไหมนะ
ตัวนี้เป็นหยังบ่ฮู้ น้องนาจะเห็นให้ตัวอื่นแล้วมักมาแซม ยังให้ใจเหอะ
เกลี้ยงเลยเนาะ
แต่ตัวเองให้บ่มี ยังให้มีใจเหอะ
ขึ้นหลังได้ไหมล่ะ ปา ได้ไหมคะ
ว้าว เบาแหว่งๆ อยู่
สิมีบ่น้อ
ได้เอาผ้ามาพอจ้ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยบ่มีหยังเลย
ป้า ไม่มีอย่างเลยมันยักไข่มดส้มหรือว่าจะมายักมดส้มกันแน่ทุกคน
ไปที่คอกทางนอกอีก
มะส้มก็กิน
ซอกทางไหมเนาะ
ทุกคนมะส้มก็กินได้บ่
ได้ก็ถ้าอันถ้าใครอยากกิน เห็นนั้นที่บ่กินมันขิว
อันนี้นะงามนะทุกคน
เนาะ แบบคล้ายๆคือดอกอ่ะยังเกาะ
ยกฟาง นี่ทุกคนมันได้สั้นงาม
นี่นะเว้ย มันสั้นมันปิ่วยามมีฟ้าลมแม่งามงาม
ไอดีม ไอดีม
เด้อ
ว่ามีคนมาลักอ้อยนะวะ
บ่ฮู้แล้ว
ไอดีมเพื่อไอดีมคมหลายพูน่ะ
เป็นธงเลย พ่อสิไปซอกอะไรอีกนี่นะ
ไปตามต้นไม้นี่แหละ
ตามต้นไม้เนาะ ซอกใส่กันทุกคน
โอ้ทุกคนมายักตรงนี้
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูดีมกับหนูด้าด้วยนะคะ วันนี้มา ซอกไข่มดแดงครั้งแรกของปีนะคะ ทุกคนเนาะเนาะ อันนี้มันครั้งแรกก็ของปีเขาเนาะ เพราะว่าปีนี้ยังไม่ได้มายักนะทุกคน หาที่ใช่ไหมยักครั้งนี้ เมืองจะมีหรือไม่มี
ได้เอาผ้ามาบุญดู
กำลังงาม
ทางนี้ที่ต่ำ
โอ้เด้
ทางนี้ที่สูงหน่อยนึง เบิ่งทางนี้ก่อนเบิ่งทางต่ำนี้ก่อน
อีพ่อก็มือจกเลยมือตามกัน
โอเควะ
จกเลย
ที่บ่เหลือได้กระดูกออกมาวะ
จกเลย
นี่ทุกคนหัง
เบิ่งเอาแป้งมาใส่นี่ก่อน
โอ้โหสีจกแถวอ่ะ
เออ
บ่เพื่อบ่ให้อัน
ทั้งหมด
ตัวหมดได้
อ้าวยูหม้อปานนั้นก็จกเลยละบ่
ทุกคน แป้งนี่เนาะ
ตรงนี้เลย บ่กัดมือพอ
แป้งคนว่ากันแบบตัวมดอัน เข้าจับมือแล้วอันนั้นเนาะพ่อเนาะ
อ๋อมีแต่หมด
มีตัวมดบ่มีไข่
บ่มีไข่ ธรรมดามันเป็นไข่แล้วนะยามนี้นะ
ป้ายังบ่มีเนาะ
ธรรมดามีไข่แล้วก่อนยามนี้ว่าบ่มีไข่
ยักษ์เจียหังกันแล้วเว้ย
สงสัยมี ต้องมีคนมาเจาะมันอย่างไรล่ะ
ขึ้นที่ตัวมดสินะ
อุ้ย
เออ
ทุกคน
ไข่มันเพิ่นเอาเบิดแล้วมันก็เหลือแต่ตัวมดอย่างเงี้ย
ตัวมดมันก็อยู่อีกนะ ไปทางเทิง
มาทางนี้
นี่สิเดี๋ยวหอยกับสัญญา
เออเบิดแล้วน้อยนี่หอย ปวดๆอย่างนี้มันแม่นเบิดแล้วอุ๊ยโทษ
โว้
โอ้พ่อใครมีวะ
ยังเหลืออยู่ก็พอ
เอ้ยมีแต่เหลือเพิ่นเอาละไข่น้อยละ ไงวะ
เนื้อใหญ่เอ้ย
ง่ายก็
โอ้เสียดายดิเนาะ พ่อเรา
อุ้ย ไข่ใหญ่ຕົກຫຼາຍ ທຸກຄົນ ເອົາອັນແປ້ງພອກໃສ່ຫົວ ແລ້ວແລ່ນໄປເກັບເອົາຈະໝົດທຸກຄົນ.
ເອົາໃຊ່ໄໝ? ຍັບ
ຄ່ອຍບໍ່ກັດຫົວ ມາຕົກໃສ່ຫົວລະ. ໂອ້ ພໍ່ ນູ້ນນະ
ໃຫຍ່ຫວາ?
ໃຫຍ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ປ້າ ພໍ່ແມ່ໄຂ່ຕົກ ບໍ່ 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 ເອົາ ເອົາຄູ່ງັບເອົາເລີຍບໍ່ໄດ້ຫວາ? ເອີ
ແລ້ວງັບເອົາມາດູລະ.
ບໍ່ໄດ້ເອົາຫຍັງມາໃສ່ເນາະເພິ່ນເນາະ.
ອໍ
ເອົາແຕ່ຄູ່
ຫົວນ້ອງດ້າມານີ້ນະ ຄັກເລີຍນີ້.
ແລ່ນ ແລ່ນເດີດແລ່ນໄລ່
ໃສ່ຫົວນ້ອງດ້າ. ມີຢູ່ບໍ່?
ຫົວບໍ່ເຫັນ ເຫັນໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ.
ເຫັນແຕ່ຮັງ.
ພໍແລ້ວ ເຫັນທຸກຄົນ. ປ້າ ພໍ່ ຕົວພໍ່ຖິ້ມມາຊັ້ນໄປ.
ມີຢູ່ແຕ່ບໍ່ເປັນຫຼາຍ ເພາະວ່າ
ເພິ່ນມາຍັກເອົາແລ້ວ
ເພິ່ນເອົາກ່ອນແລ້ວ.
ປ້າແມ່ ຕົວໝົດບໍ່ກະຫຼາຍ ໄຂ່ໜ້ອຍດຽວທຸກຄົນ.
ອໍ
ປ້າ ພໍ່ມີກໍພໍທາງກົ້ນຫັ້ນນະພໍ່.
ເຮົາມາຊ້າເກີນໄປ.
ພໍ່ ທາງກົ້ນຫັ້ນນະຍັງເຫັນຢູ່ກໍໄຂ່ເດ້ ຕົວໝົດອອກແລ້ວເຫັນເລີຍເດ້.
ຢູ່ໝໍ້ເຮືອນ ໝໍ້ຄັງເຮົານີ້ໄດ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາມາຊ້າເກີນໄປ.
ແຕ່ກໍໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່. ເອົາແປ້ງໂຮຍ ດຽວອັນຄາບໄຂ່ໜີໝົດແລ້ວນະ.
ເອົາແປ້ງໂຮຍເນາະ.
ຄາບໄຂ່ໜີໝົດລະ.
ແປ້ງໂຮຍເພື່ອວ່າໃຫ້ມັນ
ໄຂ່ມື່ນ.
ແມ່ນປະ? ໄຂ່ມື່ນຫວາ?
ແມ່ນ ໃຫ້ແບບສົມມຸດຈັບໄຂ່ບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນະ.
ຄົນ
ໄດ້ຍິນແມ່ເວົ້າໄດ້ລະ.
ຄິດວ່າໃຫ້ແມ່ມັນໄຕ່ໜີ ບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນ.
ເຮັດໃຫ້ອັນແບບ
ໃສ່ອີກບໍ່?
ພໍແລ້ວຕິບໍ່?
ເຮັດໃຫ້ຕົວມົດບໍ່ອຸ້ມລູກມັນໜີ.
ຄືເຮົາໃສ່ແຂນເຮົານີ້ ຕົວມົດຈັບເຮົາມັນກໍແບບ ມື່ນ ມື່ນ. ວ້າ ທຸກຄົນ ພໍແລ້ວ ເລີ່ມລະ ເລີ່ມອອກອາການລະຕົວມົດ.
ໂອ້ຍ ກັດໄປເບິດເວີຍ.
ອາການຕອນນີ້
ນີ້ພໍ່ເຫັນບໍ່ ມັນຂຶ້ນມາແລ້ວມັນຂຶ້ນຍາກລະບັດນີ້ນະເດ ມັນມື່ນລະ.
ແຕ່ລູກມັນຍັງຂຶ້ນຢູ່. ເອີ ບໍ່ແມ່ນມັນອີກ.
ພໍ່ຢາກໃຫ້
ຕົວມົດອອກ
ຕົວມົດຫັ້ນນະອອກ.
ພໍ່ກໍເອົາໃບໄມ້ເອົາຫຍັງມາແຍ່ໃຫ້ມັນແບບອັນຂຶ້ນມານຳຫັ້ນນະ. ເອີ ເປັນຊັ້ນເປັນຊັ້ນຕົກມາເລີຍ.
ຍັບອອກໄດ້ ຍັບອອກ.
ລູກເຫັນອັນນີ້ແມ່ເອົາໃບໄມ້ເອົາຫຍັງຫຸ້ມໄປໃຫ້ມັນເກາະ ແລ້ວມັນ ເຮົາກໍຟຶດຖິ້ມຟຶດຖິ້ມກໍໄດ້.
ເຮົາຈະບໍ່ ເຮົາຈະເຮັດແນວພໍ່ທີ່ເຄີຍເຮັດ.
ແນວພໍ່ເຄີຍເຮັດ.
ໂອ້ໂຫ ເຄີຍເຮັດນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ຜົນເລີຍ.
เอาแป้งก็ใส่มือนะ
แป้งใส่มือใช่ไหม
นะบ่ต้องไปนะแถวนั้นนะ
มือหมดหลายเลย พ่อไปคั่วกินเนาะแซ่บเนาะ ไปนี้ไปให้แม่คั่วกินแรงบ่เนาะ
จับมือพอแล้วเด้อนะพอแล้วเด้อหลายคนเลยเอาคิดได้กินแต่แป้งนี่นะ
<laughs> ใครหายไปเสียหมดสิวะ ปลา
เอาออก
ปลาพอตะมดบุกัดมือพ่อสิวะ
เฮาบ่ฆ่ามันเพื่อว่าอนุรักษ์ไว้ มันไปเฮ็ดห้างอีกเฮาก็ได้กินปีหน้า
แม่
แม่น
เอาลูกหลอกหน่อยหนึงเดี๋ยวบอก ดาบ
แต่ว่ารูปๆนี้ตัวใดตายก็จำเป็นได้ทุกคนเลย
ไม่ตายก็จำเป็น โอ้ตัวมดกัดตีน เออตัวมดกัดตีนกัดตีนน้องยิม
โอ้โห แป้งสิงคโปร์แป้งอันนี้สิเบิดฮอดอันถุงนึงแล้ว
ยังบ่ได้ไข่พอสำใดซอ คักก็ได้
เหนียวมือ
เหนียวไข่อยู่มันบ่กัดมันกัด
เหนียวทุกคนหน้าแตกเลย
ยานซะวะ
เจ๋งไหม นี่พี่
บื้อ
มึงทาน้องดา
เหนียวแค่ว่าใช่จ้ะ
ฮะ
ลูกขึ้นเหนียวแค่ว่า
มันกระจิกกระจิกกระจิกมือ
เอาลูกสิเอา
มาฟาดอีกเลยนี่ มาฟาดอีกเลยพวกสิหน้าฉันเมื่อกี้ให้บูดูดออกอันถึงหน้าแท้นะ
แนวว่าอีพ่อให้เอามาเดี๋ยวนี้พัดมีตะมดด้วย
บอกแล้ววะ บ่จักลองอีกแล้วบอก
โอ้ หลับอ่ะ
มันบ่กัดนะดาเฮาจะแป้งอะนะ นี่กัดก็กัดน้อย
กัดน้อยจะเต็มมือ เจอบู
เออกัด ตัวมดกัดตีน
ใส่หาตัว
ตีน
ต้องให้แม่
ตีนมดกัด
ทางนี้เอา ตัวมดน่าจะมี
นี่จ้ะ
ป้าคนพอแล้วโซสีมือกันจับมด พอแล้วถ้าเป็นสิมดถุงหนึ่งแล้วนะ
พอแล้วเด้อนะพอแล้วเด้อ
ว่าพอดิเนาะ
โอเคพอแล้ว
โอเคทุกคนไปตอนพอแล้วเอาอันตัวมดออกหมดเลยเนาะเบิ่งน้องตะกำซัว พอที่ทุก นี่ทุกคนตอนนี้ก็กำลังเดินชอก ไข่มดแดงอยู่นะคะ
เดินหาไข่มดแดงอยู่นะคะทุกคน
บุฮูแล้ว ลองเลย
บ่ลองบ่ฮู้
พอพ่อก็ขึ้นไปต้นไม้แล้วก็ยักยักตัวมดอันโดดเข้าหาพ่อกระโดดลง
ที่เข้าเชือก
แกะแกะเชือกเลย
แก้เชื่อโชว์แพ็กหน่อยครับ
ไม่มีซิกแพคค่ะมีแค่ขี้ผง บ่ถึง
สั้นหน่อยเดียวเนาะ มีแท้เหล่าใด
แม่พ่อก็ขึ้นต้นไม้แล้วพ่อก็ยักขึ้น
เอาซอกไม้มาต่อยพ่อ
เดี๋ยวก็เจ้ามาเอาก้อนแล้วนะ
สบสายตาไปแม่นานเดี๋ยวให้เป็นแฟน Let's go เอาเอา
ที่มึงติ๊กต็อกไอ้ก็บังว่า
ฟ้าลงได้เห็ดใบไม้เต็มเต็มหมดเลย
เปลี่ยนใบมือตลอดได้ทุกคน
ก็ต้องได้เอาไว้หลายๆเลยตัว ว้าทุกคนพ่อต้องดีเพชรแล้วเอาพ่อบอกคู่เหรอพ่อ
ลองกัน
ย่าลองเนี้ย
บ่ลองเบิ่งว่ามันจะถึงบ่
โอ้ <laughs> งาไม่หักเนอะ
อย่า
พ่อต้องดีมทำทุกวิถีทางที่จะได้ไข่มดแดง
ไปให้แม่วนทำกิน
พ่อถึงอยู่ก็พอเด้
โอ้ถึงอยู่
นาคู่ไปพ่อละ
โอ้หมดบักกะลาอยู่นี่ก็ได้ เอาหมด เอาไข่มันออกก่อนนะออกใส่ถุงไว้ก่อนนะ
นะทอกสุชงนะ
พอลูกวิธีทางเห็นให้มดออกหมดละ
เอาใบไม้มาซุกใส่ให้ตัวมดไตแล้วก็ทิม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  พ่อเชียร์ได้ไปใส่ไปใส่เลยก็ได้ แล้วเราค่อยไปใจออกบัดเดียว
เนาะ
พลาด ขวางลงมาเจ้าก็บ่ได้กินใช่หรอบ่
เออแมนแมน
ความเบิดนี้ก็เหลือละ
<laughs>
ความตัวนั้นก็ยังตัวนี้ก็ใช่ได้เลย
ไม่พอลูกเอาใบไม้อย่าไปทางนั้นมดส้ม เจ้าอย่าไปทางนั้น
พอแล้วจะทำยังไงนะ
ต้องปีนก่อน
ไข่ใช่
เนี่ยใครใช้ทางนั้น <laughs> พอแล้ว มีกระเป๋าสองด้านนะทุกคนเนาะ
แต่บ้านที่ใส่เครื่องใส่ได้แต่ร้านเดียวเด้
ด้านนี้เครื่องเอาตรงนี้ใส่ด้านนี้
อ๋อ
แม่พอกาจับ
จับเข้าไปตัวนี้
ตัวมดป้าใครมีแต่ตัวมดนะทุกคนเนาะ
มัด
มัดเลย
มันเลย ให้ผู้เชี่ยวชาญอยู่งานเฮ็ดบัดเนี่ยทุกคน เปิดออกมาได้เต็มหมด
มัดเลยเนาะ
ทั้งไข่ทั้ง
มด <laughs> ผลการจังได้อัน
แม่ทั้งลูกจะอยู่ในนี้เลย
มันสีส้มแหละ ถ้าใครอันแถวก้นแตกนะ
มึงว่าภารกิจ
และของพ่อน้องดีมกับน้องด้าจะสำเร็จหรือเปล่า
สำเร็จอยู่ว่ามันจะเข้าทางนี้
ทางนั้นเนาะ
เสื้อแขนยาวกัน
เดี๋ยวสิดินประทาน <laughs>
พ่อเห็นบ่ เพิ่นไปยักไข่มดส้ม มีแต่คนนุ่งเสื้อสายเดี่ยว คนอันแก้เสื้อไปก็อีพ่อละนุ่งโส่งขายาวเสื้อแขนยาว
เสื้อเขาในอยู่แม่เนาะ นี่ออกบ่ได้เลย
พ่อน้องดิม
ลองดูก่อน ได้บ่
ว่าพอดีพ่อน้องดิมสู้ๆ นะคะทุกคน น้องด้าเป็นไข้แล้วพี่น้อง
อู้ หัวน้อย
<laughs> ร้องเพลงให้ฟังได้ไหมล่ะ
ถ้าคนมาขับรถแรง ให้เป็นแฟน เล็ดก็เอา เล็ดก็เอา อันเดียวต่อบ่ฮู้ อุมมะ อะ I love อุมมะ อะ อะ เชอ ลา เชอ อุมมะ
น้องด้าขี้เล่นค่ะทุกคน
มดอยู่ต้นนี้ก็หลาย
หลายกว่านะ ตา
จับอยู่แถวนี้
บ่มีไข่วะพ่อ พ่อ ลูกกระดึ๊บกระดึ๊บคือตัวใหญ่ๆ เห็นบ่ ลองมึงบ่
ถึงอยู่บ่
ถึงหรือเปล่านะคะ โอ้ นี่ทุกคน ถึง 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 ขอให้ถึง เย้ อ้าว เป็นอะไรครับเนี่ย พ่อน้องดิมจนได้ขึ้นต้นไม้นะทุกคนเนาะ ตะเวนป้าทุกคน มึงตะเวนตกดิน สิตกดินป้า ท้องฟ้าสีแดงอะเนาะ มื้อนี้เนาะ
สวยงาม
น่า มื้อนี้สีแดงงดงาม
อุ้ย งาม ใครผมบอก
มีบ่ มีบ่ ขอให้มี ถ้าไม่มีพ่อแล้ว เสียดายมาก
มี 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 พ่อเอาทางอันนั้นลงมาหมดโลด
เอาทั้งทางเลยวะ
ได้ ได้ ซุปเปอร์เครื่องมันได้ ได้
มดเอาตาบ่ฮับผิดชอบเด้อ
เด้อดิ
มาเป็นแฟนผมไหมฮะ เด็กดื้อขี้เล่นนะครับ
ทั้งหมด <laughs> เป็นไงล่ะทีนี้
ลืมว่าเอามดไปปะไว้
ด่าทางนี้พัดอันดำ พัดทางนี้พัดแดง
แค่ตะเวนตกข้างนั้น
เนาะ มีบ่พ่อ โอ้โห โอ้โห ทุกคน แบบไข่มดแดงนี่แซ่บเนาะ แต่หากแบบเอาแบบเอาง่ายแต่หากเจ็บเนาะ
แม่น
<laughs> ลูกเห็นพ่อเอาง่ายสิดอก เห็นแบบเอามีแต่ไม้มายักๆ ซื่อๆ สิดอก
บ่ ทุกคน เอาง่ายหายาก เอายากหาง่าย
โตยุง ได้กำได้ตัวหนึ่ง โอเคทุกคน นี่พ่อแล้วออกมา น้องสิให้เบิ่งเนาะว่ามีหรือไม่มี
บ่เห็นพ่อแล้ว
ไหวบ่พ่อ
โอ้ย บ่ไหว บ่ไหว
บ่ไหว บ่ไหว เอ้า พ่อบ่ได้อยู่พุ้น
พ่ออยู่ไส
นี่ อยู่หั่นดิ
อยู่ไส
ย่างไปแม่ นี่ ลุกขึ้นไหม
ลงมาทุกคน บ่ไหวละ งัว
มีหรือเปล่า ย่างไปดูจ้ะ มีหรือเปล่านะ
โอ้ มดส้ม พ่อบ่เคยไปอะเดียว หน่อยหนึ่ง
ทุกคน
เอ๊ะ มดกัด ทุกคน มดท้องฟ้า
ไข่มดแดงเสี่ยงตาย
เสี่ยงตาย เอาแล่น แล่น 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 ออกกำลังกาย
โอ้ มด
ป้าที่พ่อ ป้า มด
ก็มีอยู่ว่ะ
มดบ่คือหลายเท่าเก่าเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวหักใบไม้ก่อน
เบิ่งเอา เห็นรถเป็นตัวเลย แกะส่งนะ
แกะส่ง เดี๋ยวเหลียวมานะสะ
ว้าว
ให้น้องไปช่วยบ่
ไม่เห็นหรอไหม
โอ้ มืดแล้วเนาะ
มืดแล้วก็เนาะ มาผู้เดียวเนาะ
ขาตั้งกล้องก็ได้ยืมพี่กุ๊กกิ๊กนะคะทุกคน
ต้องว่า
ไข่มดแดง
นี่ทุกคน พ่อเป็นอะไร เอาไข่มดส้ม
โอ้ อันตราย
<laughs> โซ่ โซ่ โซ่ซิกแพค
เต็มเบิด แดงเบิด มดกัด
มดกัดครั้งใหญ่
พ่อจะเอาออก
พ่อบ่เอาใส่สิงคโปร์อะ
แจ้งเลยสินะ
เอาไม่ได้
อยู่อุ่น เริ่มไปแล้วทุกคน อุ่นอี้มันได้
เฮ้ยด่า ท้องฟ้ามื้อหนึ่งเป็นสีแดง มื้อหนึ่งเป็นสีดำเนาะ เอาบ่ พ่อตรงหัวพ่อไปไหนเด้อ หายใจแห้งๆ หน่วยมันห้าวใส่กันพ่อ พ่อ
เอาละเมือเฮา
ไปเมือ
ไป ไปจบคลิปที่พุ่นก็ได้
บายบายทุกคนนี่
โอ้โห เอาเลย มาเดี๋ยว
จะพาไว้
ไปไปไป
เอาเดี๋ยวรู้สึก
เดี๋ยวไม่ยิ้ม อันสิให้เบิ่งทุกคน ให้ทุกคนเบิ่งอีกชัดๆ อีกครั้งหนึ่งอะ น้องดิบอ่ะ สิจบคลิปเนาะ นี่ทุกคน พ่อน้องดีมกับน้องด้า นี่ไข่มดแดง เอ้ย นี่ตัวมด
นี่ตัวมดแดง มาถอดใส่นำกันก่อนซะ
บ่ออกก่อนวะพ่อนี่นะ
ฮะ
บ่เอาตัวมดออกก่อนวะ
บ่ น้องอยากให้แม่บัวจัดการ
เอาใส่ก่อน
ได้อยู่เนาะพ่อเนาะ ถ้วยหนึ่งเนาะ โอ้ ถอดใส่กันหมดเลยปีนะ
โอเค อ่ะ จบเลย
โอเคทุกคน นี่ก็ได้อยู่เนาะ ประมาณ
ครึ่งโล
ครึ่งโลอะ เพราะตัวมดหลายเนาะ มาทุกคน น้องดีมกับน้องด้าก็สิขอตัวลาไปก่อน
โอเคค่ะทุกคน จบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องด้าแต่ต้นจนจบ จบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าเฮ็ดคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
ติ๊งติ๊ง
เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ จากน้องดีมน้องด้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มดกัดหลายเนาะ
บายทุกคนค่ะ
แต่ผลลัพธ์ออกมาวิตามินซี
คุ้มค่าอยู่บ่นี่
คุ้มอยู่ คุ้มอยู่เหรอ บ๊ายบาย
โลหนึ่ง 50,000 ได้ปานนั้น
แม่นวะ แพงเนาะ
50,000 จะฮอด 200 บาท
เอาไปขายบ่
บ๊ายบาย
บาย
เมือเฮานะ